น้อยมาก ไม่ถึง3โวลต์ไม่เกินนี้ครับผม ครับไม่เกินนี้เลย เรียบร้อยก็คือแบตเสื่อมแน่นอนครับผม ทางเพื่อนบอกว่าเขาเอาไปชาร์จแล้วก็คือไม่สามารถที่จะชาร์จได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นแบตแห้งหรือแบตอะไรกันแน่นอนนะครับ เรามาแงะดู นะครับเดี๋ยว เวลาเราจะแกะนี่เราก็ควรระมัดระวังเลยนะเผื่อมันไป น้ำกรดมันกระเด็นใส่ตานะครับผมระมัดระวังด้วยนะครับ ค่อยๆแงะออกมานะครับ แงะออกมาแล้วครับหนึ่งครับโอ้โหทำไมมี เป็นฝาเป็นมีอยู่ อาจจะเป็น6รูครับ6รูนะ6รู6รูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำกรดเข้าไปนะครับผม เติมน้ำกรดเข้าไป ให้มันล้นเลยนะ ให้มันล้นเลย โอเคนะครับแบตไม่บวมไม่อะไรนะโอเคนะครับผมสามารถฟื้นฟูได้นะครับ แล้วเราก็ทำการ นะครับผมวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะหยอดน้ำกรดลงไปนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับผม โอ้หั่นแองน้ำมาหั่นมิเตอร์นี่ก็เท่หั่นมิเตอร์เนาะ ไม่ใช่ย่านเพื่อนมองไม่เห็นนะครับผม นะ โอเคนะครับทำการวัดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อความชัวร์นะครับผม อ้าววัดทำไม โอเคครับผมโอ้ย โอเคไหม โอเคนะครับ นี่ครับผมกดสีขวดสีเหลืองๆเนี่ยครับผม หามึงระวังเด้อมึงกี่กระดิ่งใส่ตามึงดิครับมึงเซเว่นแม่ ค่อยๆหยอดลงไปแล้วผมพอดีว่าสลิงมันไม่มีขีดนะครับ ค่อยๆหยอดลงไปเรื่อยๆให้มันล้นเลยครับ หลังจากที่เราได้เติมน้ำกรดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองวัดดูว่ามันมีโวลต์ไหมครับนะครับผม นะตอนแรกมี2โวลต์นะ2โวลต์ไม่ถึง3โวลต์เลยครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับแค่เราเติมน้ำกรดเฉยๆนะครับผม โวลต์ก็ขึ้นแล้ว นะครับผมเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปทำการฟื้นฟูอีกหนึ่ง เราไปคล้ายๆเราไปต้มน้ำกรดให้มันเดือดฟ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 ดเลยครับผมที่เครื่องที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเดี๋ยว เพื่อนดูนะใช้เครื่องตัวนี้นะครับผมฟื้นฟูได้นะครับผม นะครับผมสามารถฟื้นฟูได้นะครับ ขึ้นนะครับนี่นะครับ ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนดูนะ ครับ เครื่อง ไม่เกินไม่ถึง500นะผมสามารถฟื้นฟูแบตเลยนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยเพื่อน ดูได้นะครับผม ครับ ก็นี่ครับผมหลังจากที่เราได้ฟื้นฟูแบตเติมน้ำกรดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ฟื้นฟูแบตมา ประมาณก็คือก็24 ชั่วโมงแล้วเราก็ ผมก็คือวันหนึ่งครับผมทีนี้ ก็ลองมาวัดวันนั้นวันที่เราวัดตอนแรกจะไม่มีเลยนะครับโวลต์นะครับไม่มีโวลต์เลยนะ เดี๋ยวเรามาวัดดูวันนี้นะ แต่ละลูกนะครับผมนะ เวลาเพื่อนๆจะทำงานฟื้นฟูเนี่ยเพื่อนๆต้องเปิดฝาไว้นะครับผมไม่งั้นมันระเบิดนะครับผมให้มัน จะดันออกตลอดนะครับ
อ๋อนี่ครับผมนี่เครื่องฟื้นฟูที่ผมได้ซื้อมานะครับผม มีขายทั่วไปนะครับผมนี่คือวิธีก็คือใช้ง่ายๆครับผมนี่ครับ จะเป็นระบบแบบสัมผัสเลยนะครับนี่นะครับ ให้ก็คือนี่ครับ นี่คือชาร์จแบต นะครับแล้วก็มาชาร์จแบตลูก24 โวลต์แล้วก็แบตมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาสุดท้ายนี่ครับจะฟื้นฟูแบตนะครับผมตัวนี้ นะครับ ในระหว่างฟื้นฟูแบตนี้เพื่อนให้เปิดฝา ออกนะครับผม นะครับผม สามารถวัดแบตเตอรี่ได้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเสียบปลั๊กเราไป คือรู้เลยว่าแบตเตอรี่คุณนี่ แบตหมดหรือแบตมีท่านใดสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะผม หลังจากที่เราได้ทำการฟื้นฟู นี่ครับด้วย นี่นะครับด้วยที่ชาร์จนี่ครับที่ชาร์จตัวนี้ นี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวเราวัดดูนะครับวันนั้นไม่มี วันนั้น มีโวลต์แค่2โวลต์หรือว่าไม่มีเลยครับวันนั้นนะ วันนี้ครับวันนี้นะ ทำการมา1วันละเติมน้ำกรดเข้าไป ลูกที่1นะครับ นะครับ นะ13โวลต์นะครับนี่คือมาแล้ว นะครับ ลูกนี้ 13.5 เท่ากันเลย ครับ อันนี้13แต่ก็ยังไม่โอเคเดี๋ยวก็โอเคแล้วแหละแต่ทีนี้ผมแถมอีกหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมไว้ชาร์จทิ้งไว้อีกสัก ชั่วโมงหนึ่ง จนเพราะว่าอันนี้เครื่องนี้มันอัตโนมัตินะผมถ้ามันฟื้นฟูสำเร็จแล้วนี่คือว่าเครื่องมันก็จะตัดไปเองเลยนะครับ นี่ครับเครื่องนี้เดี๋ยวเราไปฟื้นฟูอีกรอบหนึ่งหน่อยอีกสักชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าเครื่องมันยังฟื้นฟูอยู่มันยังไม่ตัดนี่แต่ผมจะฟื้นฟูไว้จนตัดเลย นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะฟื้นฟูทำการฟื้นฟูแบตนะผมให้เริ่มต้นนะเราทำการทำทีละลูกนะทำทีละลูกนะแบตนะ อันนี้คือว่าผมทำมาเป็นวันแล้วอันนี้คือมันมีโวลต์แล้วขึ้นแล้ว12 13โวลต์แล้วผมก็เลยพ่วงทีเดียวไปเลย2ลูกไปเลย นะครับ เราต้องเปิดฝาไว้ให้เพื่อมันระบายน้ำกรดนะระบายออกระบายอากาศออก นะครับ มันก็จะเดือดฟุบๆนี่ครับ เราใส่ให้มันเต็มเลยมันดันออกเรื่องของมันปล่อยไว้ นะครับ โอเคนะ เพื่อนจะเห็นได้ว่ามันกระพริบอยู่ตลอดกระพริบกระพริบนะครับผม จนมันหายกระพริบนะครับเดี๋ยวนะเพิ่ม ก็จนไฟก็หายกระพริบแล้วนะครับผมกระพริบ โอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถอดออกซะ
พอแล้ว
พอละเอาละเดี๋ยวเราจะไปทำการปิดฝาแล้วก็เอาไปใส่สกู๊ตเตอร์ไฟฟ้ากัน นะครับผม โอเคครับ ฝา นี่ครับ นี่ครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเล็กคันเล็กก็ไม่ใหญ่หรอกครับผม นี่ แล้วก็ปิดฝาคืนไป นะครับ
ปิดฝาคืนไป นะครับปิดให้สนิทนะครับผม ตอนแรกฝาเรานี่เรางัดออกนี้มันก็ไม่มีติดละมันไม่มีกาวข้างในแล้วเพราะว่ามัน ใช้สกรีนพลาสติกลายมาติดเป็นฝาเรามาแงะมันออกแล้วก็เอาพลาสติกแปะคืนไป นะครับ ทีนี้เราก็ เอาใบเนี่ยโอเคเรียบร้อยนะครับผมประกอบเสร็จแล้วไอ้นี่คือปิดฝาน้ำกรดเรียบร้อยแบตเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปใส่สกูตเตอร์นะครับ ก่อนที่เอาไปใส่เดี๋ยวเราก็เพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยววัดอีกรอบหนึ่ง นะครับผมวัดให้มันชัวร์ๆนะครับผมก่อนที่จะประกอบเอาไปให้ของเพื่อนนะเพื่อนให้มาทำครับ นะ จะไปซื้อแบตใหม่ก็แพงอยู่นะเนี่ยเพราะว่าแบตอันนี้มัน นะแพงนะจะเอาแบตมอเตอร์ไซค์ใส่ก็ได้เหมือนกันแต่ไม่รู้มันจะดีเหมือนเดิมมันหรือเปล่า นะผมลองวัดอีกทีหนึ่งครับผม ก่อนที่จะไปใส่นะ มาไว้บักขามไว้เนี่ยลีลาแท้ โอ้ยเนาะ มันก็ล้ำแท้เนาะ โอ้ยน้อย เอาโอ้ยเมื่อไหร่มึงขี่วัดสักเทีย
วัด13นะครับ13เรียบเต็มแล้วนะ13นี่จุด6แล้วนี่อ้าว ทีนี้เราจะเอาลงรถดูดิมันจะโอเคไหมใช้ได้ไหม
ประกอบเสร็จแล้วนะผม เพื่อนผมก็ให้มาแค่นี้ครับผม นะบอกก็ไม่ให้มา เดี๋ยวเราลองเอาไป แซดที่ถนนใหญ่เลยนะครับผมไปกันเลยครับ ได้ไหมครับเปิดสวิตช์ครับผมเดี๋ยวไปทดลองให้ หมู่เพิ่นเบิ่งดูนี่เป็นไงครับเป็นไงโอ้ เป็นไงครับโอเคเลยครับใช้ได้นะครับผม ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปของช่างเถื่อน DIY นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมช่างเถื่อนด้วยนะครับ